เรื่องราวเป็นยังไง
พี่กี้วันนี้ประเด็นฮอตประเด็นฮิตไม่พูดถึงประเด็นนี้ไม่ได้ค่ะ
อ่า
ประเด็นฮอตข้ามปีนะคะสำหรับนักร้องสาวน้องเบียร์ The Voice ค่ะ ที่ทำให้อดีตเหล่าคนรักของเธอเนี่ยถูกโยงดราม่าค่ะ ผ่านมาประมาณ เจ็ดแปด ปี หกเจ็ด ปีแล้วนะคะที่
อืม
ฮาย Paper Planes นะคะ ไม่ซีเรียสเจอปมขุดนะคะ เบียร์คบซ้อนค่ะ ใช่ไหมคะพี่กี้
คือจะบอกว่าน้องพลอยพี่เล่าให้ฟังว่าพอเรื่องราวดราม่าของเบียร์ The Voice มันเกิดขึ้นเนี่ยใครที่อยู่รอบตัวเนี่ยโดนกระทบชิ่งหมด
ค่ะ
เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเขาเป็นอดีตคนรักแต่โดน หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยว่างานนี้โดนขุดว่าเคยคบซ้อนกับเบียร์ The Voice จริงหรือไม่ไม่แน่ใจภาพมันโชว์ตอนญี่ปุ่นไง
ค่ะ
งานนี้ไปเจอ Paper Planes ต้องถามเรื่องนี้ว่าอย่างไรไฮเชิญค่ะ
ค่ะ
พอมันเกิดข่าวขึ้นก็แอบเอ๊ะนิดนึงอะไรเงี้ยครับว่าเอ้ยเอ้าทำไมเกิดข่าวหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ว่าผมจะคบกับใครอะเวลามีข่าวเลยผมไม่เคยตอบโต้เลยผมว่าน่าจะเป็นข่าวมาจากผลพวงอีกคนนึงการที่ผมจะออกไปแก้ต่างอะคนจะไม่ค่อยเชื่อและที่สำคัญเรื่องมันผ่านมา หกเจ็ด ปีแล้วและผมได้คุยกันหมดแล้ว แล้ววันนี้ผมเป็นเพื่อนกันแล้วที่เป็นเพื่อนประเภทที่โทรกันถามว่าสารทุกข์สุขดิบแล้วแม้แต่แฟนผมเองก็ทำงานร่วมกับเขาอะ ไอ จี ก็ยังฟอลกันอยู่อะแล้วผมจะอยู่ดีๆมาสร้างความอีกเพื่ออะไรอะมันมันไม่ใช่เรื่องของเราทั้งสองคนแล้วมันไม่ใช่เรื่องผมกับน้องเขาแล้วอะมันเป็นเรื่องของ คนอื่นแล้วอะที่อยากจะรู้ความจริงอะ จริงๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวผมก็เลยอยากคีปให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวไว้อะไรเงี้ย
ถูกต้องแล้วค่ะใดๆเลยเรื่องราวเป็นเรื่องราวส่วนตัวและมันผ่านมานานแล้วอะไรเลยก็ขอบคุณมากที่ตอบคำถามพี่ๆสื่อนะน้องไฮนะทั้งนี้ผ่านแล้วผ่านเลยก็ไม่ซีเรียสใดๆนะ
ค่ะ